นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับ
นกกระยาง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีนกกระยางกับสุนัขจิ้งจอกคู่หนึ่ง พวกเขาเป็นเพื่อนรักกัน แต่สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นนิสัยไม่ดี ชอบแกล้งสัตว์ตัวอื่นเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นได้วางแผนจะแกล้งนกกระยาง เลยชวนนกกระยางตัวนั้นไปทานอาหารที่บ้าน นี่เจ้านก ไปทานอาหารเย็นที่บ้านข้าไหม วันนี้ข้าทำอาหารสุดพิเศษเลยนะ
ได้สิเย็นนี้เราว่างเพราะเราโสด
เป็นอันว่าตกลงนะ คืนนี้เจอกันที่เก่าเวลาเดิม
ได้เลยค่ะ เจอกันนะ
และคืนนั้นที่บ้านของเจ้าสุนัขจิ้งจอก ว่าไง มาเร็วดีจัง
เฮ้าเหรอ ฉันกลัวมาสายนี่นา
เอาเอาช่างเถอะ อาหารก็เสร็จพอดีเลย มา เรามากินกัน เอ้ย กินข้าวกันดีกว่า
มาเร็วๆหิวแล้ว
สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นได้รับประทานอาหารอย่างอร่อย แต่ว่า นกกระยางตัวนั้นไม่สามารถทานอาหารได้ เพราะปากของเจ้านกกระยางยาวเกินกว่าจะทานอาหารได้ ทำไมเธอไม่กินมันล่ะ
เธอแกล้งฉันน่ะเธอก็รู้ว่าฉันไม่สามารถกินมันได้อะ
สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นยิ้มด้วยความสะใจ นกกระยางตัวนั้นเลยคิดหาวิธีเอาคืน โดยการชวนเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นไปทานขนมที่บ้าน
ขอบคุณนะสำหรับอาหาร งั้นวันพรุ่งนี้เธอมากินขนมที่บ้านฉันนะ
ไม่เอาอ่ะ เธอกำลังจะแกล้งฉัน
ฉันไม่แกล้งเธอหรอก ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
งั้นก็ได้ วันต่อมาที่บ้านของนกกระยาง ไหนล่ะขนม
นี่ไง มันอยู่ในแจกัน เนี่ยแหละหยิบสิ ทำไมเธอไม่กินมันล่ะ
เธอแกล้งข้า เธอก็รู้ ข้าไม่มีปากที่ยาวแบบเธอ
เมื่อวานน่ะที่เจ้าแกล้งเราล่ะ
อืม ฉันขอโทษ
วันหลังก็อย่าไปแกล้งใครก็แล้วกันนะ
ฉันรู้แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่ควรทำไม่ดีกับคนอื่น กับผมนายอภิสิทธิ์ กล่ำกล่อมจิต ระดับชั้นปวส ปีที่ 2 วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ ขอบคุณมากครับ